เต็มไปหัวกูเลยมด
โห
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสะสวยเหลือเกิน
ร้องเพลงได้วะ โอ้ใครวะ
เดี๋ยวจะจีบเขาสักหน่อยดีกว่า แม่คุณ จะว่าไหมถ้าเกิดว่าผมจะขอจีบคุณเรามาร้องคู่กันสักหนึ่งผลงานเพลง แต่ว่าร้องเพลงบ้านเกิดผมนะ มีอะไรไหมเล่นอีกแล้ว ขอบคุณมากครับ
ไอ้นั่นไปขายไอติมก่อน
ทำไปทำมามึงเหมือนคนตัดหญ้าเจ๊ บางคนรับจ้างตัดหญ้าแล้วรางวัลก่อน โอ้โห ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ มีอะไรไหมให้กูรำคาญอีกแล้ว แค่ตัวกูเองก็รำคาญตัวกูเองไม่พอต้องมารำคาญของเล่นอีก ชีวิต
ทำก็ลูกเมืองเลยไอ้ด่าหมา
อ้าว
ร้องเพลงกับกันดีกว่า
สักหนึ่งผลงานเพลง เฮ อาลีกกันชุปเล อาลีคาชาชุปเล เฮ อาลีคาชาชุปเล อาลีคาชาชุปเล อิลานมาตี อิลินิกินี อิลานิเก เฮ มีคนนกด้วย ดี เป็นไง
ไอ้ตอน ไอ้ตอน
ทำไมแล้ว
สุติ ตนอ สุติ ตนอ สุติ ตนอ สุติ ไอ้ตนอสุติ ไอ้ตนอสุติ ไอ้ตนอสุติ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 
เฮ้ย
สุติ
เฮ้ย มึงพักหลังนี่มึงย้ำบ่อยจังเลยนะส้นตีนส้นตีนนะ มาด่ากันทำไมอย่าเพิ่งเจอกัน
เอากูจะด่ามึงทำเพื่อ
อ้าวก็นั่นน่ะสิจะด่าทำไมเล่า
มึงอย่ามาคติกูนะ
ใครอคติ
มึงนั่นแหละ
อคติตรงไหนก็เมื่อกี้ด่าอยู่
กูไม่เห็นได้ด่ามึงสักคำนึงน่ะ
ก็เมื่อกี้มึงพูดหน้าส้นตีนหน้าส้นตีนนะไอ้เติ้ลหน้าส้นตีนนะพูดเมื่อกี้นะ
นี่นะแม่เขาเรียกเขาสลาดเขาฟังรู้อะ ไม่มึงไหนหน้าเหม็นหน้าโง่หน้าควาย ฟังไม่รู้อยู่แค่คนเดียวเลยนะ
อะไรเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่ด่ากูมันแปลว่าอะไรมันพูดน่าตี
ดู ต้นหน้าสุติแปลว่าอะไรมึงรู้ไหมนะ
โอ้ยมาที่นี่ก็ไม่รอดเนาะ
โอ้ถั่วอีกแล้ว
นี่
มีทุกที่เลย
นี่
ขอบคุณมากนะครับ
คราวนี้ขนมเบื้องพี่เติ้ล
ฮะ
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้โห เอา
ขอบคุณมากครับ
เอาละ
เท่านี้
มีอะไรไปบูดบนรถอีกแล้ว แล้วเมื่อกี้ด่าทำไมหน้าต้องตีหน้าต้องตีนะ
ไม่ได้ด่าว่าไม่ได้ด่ามึงว่านั่ง ต้นหน้าสุตีแปลว่าอะไรรู้ไหม
แปลว่าอะไร
แปลว่าต้น หน้าหล่อน่ารัก
อ๋อเขาชมพี่เติ้ล
อ๋อนี่ชมเหรอ
ใช่
ชมอ่ะ
เจ๊ชม กูชม
ดูดิ ปากขมุกขมิบไม่ใช่ไม่ใช่ หน้าส้นตีนนี่คือหน้าหล่อน่ารัก
พวก
ถ้าเกิดสมมติว่าฉันหน้าหล่อน่ารักพูดว่าไงนะ
เดินหน้า สุตี ปาโน
อ๋ออันนี้คือหน้าหล่อน่ารักแล้วถ้าเกิดสมมติว่าน้องนกกฤษดาหน้าหล่อน่ารักอินเดียร้องไง
เอา ได้อันนี้เป็นอินเดียนะ
ไปร้องเลย อินเดียเลยร้องเลย
โน โอ้ยยังน่ารักเลยโอ้ยยังน่ารักเลยโอ้ขาวจั๊วเลยโอ้ยเป็นเกาหลี โอ้ยยังรอนะนะโอ้ยยังรอเลยนะนะ
เดี๋ยว
โอ้ยเลยนะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะ
เฮ้ย อินเดียบ้านมันมีเกาหลีด้วยเหรอ
เออ
อินเดียอะไรขาวจั๊วขาวจั๊วอินเดียอะไรมึง
โอ้โห
แล้วน้องต้องตีกูไปไหนน้องตีกูไปไหน
มึงน่ะไม่รู้อะไรนู่นนู่นน่ะเขาเป็นแขกเหนือมึงน่ะมันเป็นแขกใต้ถุน
โอ้มีแบ่งข้างด้วยพี่เติ้ล
แม่งมีแขกใต้ถุน ต่ำตรงกว่าแขกใต้ถุน
เออ
อ๋อนี่แขกเหนือ
พว
ต้องร้องอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าวันใดจับพลัดจับผลูพี่นุเข้ามาอยู่เป็นแขกใต้ถุนเหมือนฉันนะร้องไง
ก ได้ อ่ะเดี๋ยวโอเค หนู โอ้ย I love โอ้ย ก็รออยู่ดี ก็รออยู่ดี ก็ยังรออยู่ดี โอ้ยคนอะไรโอ้ยน่ารักจังวะ
พี่เติ้ลทำอะไร
โอ้ยน่ารักจังเลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้ยน่ารัก
โอ้ย
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
แม่งเดี๋ยวเอาไม้จิ้มให้เข้าหูตาแม่งเลย
ไอ้ ต้นไอ้ต้นมันทำอะไร
อะไร ตีไปเลย
มันดีเขาทำไม
กับมึงสองมาตรฐานอะ
ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
อือหือ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะโอเค แต่รักนะจ๊ะเนี่ย ไอเราจะปกป้องเธอเอง
ปกป้องตัวมึงเองก่อนไหม ตอนเนี้ยมึงเห็นไหมในมือกูถืออะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
แต่ละอย่างละที่
ก็เด็กเขาเอามาให้ <laughs> เด็กเด็กยังหัวเราะเลยนะ
หัวเราะสะใจมาก
กูไปทำอะไรวะ
เอาเขาเก็บเอาไว้ใช้ไว้นี่ไว้เล่นเล่นได้
ปิด
เคยไว้
ปิดเป็นรูป
ไว้ปิดเคยไหมเวลาแบบเขาสวนสัตว์
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ก็ทำอันนี้ขอรูปสัตว์ตัวหนึ่งขอรูปสัตว์ตัวหนึ่ง
เอา ทำให้ดู
อ่า
สัตว์หนึ่งแต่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  นี่สัตว์อะไรอะ
ไส้เดือน
นี่มึงปั้นไส้เดือนให้กูเลย
ใช่
กูว่าแล้วขอผิดตัวแล้วแทนที่จะได้ตัวหมาตัวแมวไม่ได้ไส้เดือน
ได้แต่เดือด
เอางี้ขอหอมแก้มทีนึงได้ไหม
โอ้โหจะมาหอมแก้มกูแต่กูจะเหม็นหน้ามึงอยู่นั่นนะกูไม่เห็นจะชอบหน้ามึงสักเท่าไหร่
แหมแล้วเหมือนกูชอบมากนะมั้งมึงอะ
ไม่ใช่มึงก็ไปเก็บตีนกูปะ
ผมลืมฝอยขัดหม้อก็ไม่รู้อีเวน
นั่นฟันเลยและตีน
โอ้โห ว่ากู เอาเถอะของกูจะเป็นอย่างนี้แต่กูก็ปกติไม่เหมือนมึงอีนิ้วก้อยคด
โอ้โห มันว่านั่นยังไงคนมึงว่านะมึงพูดอย่างนี้แม่งแรงเกิน
นิ้วก้อยคด
แรงเกิน มึง กูจะสารรูปสารร่างไม่เหมือนคนเข้าทุกวันแล้วมึงอะ
เดี๋ยวกูจะตัดลูกตัดล่างไงกูก็ไม่เคยขี้มาต้นไทรเอา
เฮ้ย
มึงมาว่ากูทำเพื่อ
เอากระจริงไหมล่ะมึงขี้มาต้นไทรอ่ะ
เอาถ้าจริงขึ้นมาเอาโอเค ถ้ากูจริงพูดจริงก็คือโอเคกูขี้โอเค
มึงยอมรับนะมึงขี้อ่ะ
ถูก
คนบ้าเลยขี้บนต้นไทรไม่เคยเจอ
อะไรเอา
มึงคิดดูถ้ากูไม่ปล่อยตรงนั้นนะกูวิ่งเข้าบ้านออกมาเพื่อนไม่อยู่อ่ะ
ห่วงเพื่อนไม่อยู่อ๋อมึงขี้มาเพื่อนก็ไม่อยู่ค่ะ
ถ้ากูวิ่งเข้าบ้านแล้วแม่ไม่ให้ออกมาแล้ว
เอาละ
ถูก
ก็เลยขี้แม่งเลยบนต้นไทร
ถูก
เอาให้ขอหอมแก้มทีนึงแล้วจะไม่มาเห็นหน้าอีกเลย
ให้มันจริงนะ
เดี๋ยวจะไปนั่งกิน
มามึงนับเลย
กับสส
เอามึงนับเถอะเดี๋ยวนับปุ๊บเดี๋ยวกูจะหันไปให้มึงหอมแก้มจุ๊บ
เอา โอเคที่จบเลยนะตอนเดี๋ยวนับ1 2 3หันมาแล้ว อะไรเป็นไร
อะไร
กูกิดหน้ามึง
ก็ไม่ต้องเจอหน้ากันก็จุ๊บกันแค่นั้นแล้วหายแยกกัน เดี๋ยวนับ1 2 3นะ
นับหนึ่งสามเลยกูตบ
ทำไมอ่ะ
6 7 8
กูจะนับ1 2 3
มึงนับ6 7 8ตัวนี้เลย
1 2 3
กูไม่ยอมหนูสาม
เอา6 7 8ก็6 7 8
เอาเว้ยมึงนับอ่ะ
พร้อมนะ
8
6อ้าวแล้ว7ไปไหนอ่ะโอ้
ไม่มี
my god
เซเว่น หยุดเซเว่น
พอเห็นข้างหลังแล้วเหมือนน่ารัก เห็นหน้าแล้วน่ารักษา อ้าวเฮ้ ย้อนกลับมาทางด้านองค์มัสวิน ออกประพาสชนบทครับ พอเข้ามาในป่าลึก เขาจะเจออะไรพิลึก